สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับพี่อานะครับ วันนี้เรามีคำศัพท์เด็ดๆนะฮะที่มักออกข้อสอบ TOEFL ITP บ่อยๆ มาฝากกันนะครับ อย่าลืมนะครับคำศัพท์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่น้องๆต้องรู้นะฮะโอเคคำแรกก็คือคำว่า abroad นะครับสะกดนะครับ A B R O A D นะครับ abroad แปลว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนคำนี้มันเป็นคำอะไรนะครับคำนี้มันเป็น adverb นะครับเป็น adverb ทำหน้าที่ขยาย verb นะครับ แปลว่าต่างประเทศนะครับ หรือว่าอีกประเทศหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ Louis Armstrong often travel abroad แปลว่า Louis Armstrong เนี่ยมักจะเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะครับคำแรกนะครับคำว่า abroad คำที่สองนะครับคำว่า abrupt นะฮะ abrupt สะกด A B R U P T นะครับ abrupt ตัวนี้ก็เป็นนะครับ adjective นะครับ แปลว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับ เป็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัว แล้วมันใช้งานยังไงนะฮะอ๋อถ้าเผื่อว่าเอ่อมันเป็น adverb เนี่ยต้อง ly ใส่นะครับ เป็น abruptly นะฮะ แล้วมันใช้งานยังไงครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ There was an abrupt change in the weather นะครับ There was an abrupt change in the weather แปลว่ามันมีนะครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในอากาศนั่นเองนะครับสองคำนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำข้อสอบกันดูนะฮะสองคำนี้ใช้ยังไงนะครับ ดูตามกระดานเลยนะฮะ As a government official นะครับ Benjamin Franklin นะครับ คนนี้เป็นใครครับน้องๆ คนนี้คือประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะนะฮะ Benjamin Franklin นะครับ often travel abroad นะครับ travel abroad แปลว่าเบนจามินแฟรงคลินเนี่ยมักจะเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ ในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนั่นเองนะครับคำตอบคือข้อไหนครับ A คือ widely B secretly C alone นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย D overseas นะครับคำตอบก็คือข้อ D dog นั่นเองนะครับ overseas แปลว่าต่างประเทศนะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่สองนะครับ The climate of Chicago is subject to abrupt change of weather. อีกทีนะฮะ The climate of Chicago is subject to the abrupt changes of weather นะครับ แปลว่าอากาศในเมืองชิคาโกเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเลยนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ ชื่อชื่อเล่นนะครับ nickname ของชิคาโกคือคำว่าคือชื่อว่า the windy city นะครับ ก็คือเมืองที่มีลมพัดแรงนะครับ อันนี้นอกเรื่องไปนิดหนึ่งโอเคนะฮะคำตอบเป็นข้อไหนครับ abrupt change นะครับ ข้อ A sudden Sudden แปลว่าอะไร Sudden แปลว่าเกิดขึ้นทันที เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะอ่ะตัวนี้เป็นข้อที่เหมือนกันนะฮะคำตอบก็คือข้อ A นะครับ ข้อ B extreme แปลว่าอย่างมากมายนะฮะ ข้อ C adverse นะครับ แปลว่าตรงกันข้าม แล้วก็ข้อ D disrupt ก็คือการทำลายล้างนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ